คนเกาหลีใช้บ่อยมากเลยจริงๆ 눈치 안녕 สวัสดีค่ะ ฮันนี่บีค่ะ ผู้ชมบางคนเป็นคนเกาหลีถามฮันนี่บีว่าสำนวนนี้ในภาษาไทยพูดว่าอย่างไรคะ ก็น่าสนใจมากจริงๆนะคะ วันนี้เตรียมตัวมากเลย ก็คือ 눈치 คนเกาหลีใช้คำนี้บ่อยมากค่ะ อันนี้คือมาจากวัฒนธรรมประเทศเกาหลี ถ้าแปลตรงๆเป็นภาษาไทยฮันนี่บีไม่รู้ ก็ฮันนี่บีค้นหาเนเบอร์แล้วเจอความรู้สึกการรับรู้ ก็ได้ แล้วค้นหาที่ Google แล้วเจอข้อมูลคำว่า눈치หมายถึงศิลปะในการรู้สึกสัมผัสว่าคนอื่นๆกำลังคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ รู้สึกได้ไหมคะทุกคนฮันนี่บีจะอธิบายกับตัวอย่างนะคะ คนเกาหลีใช้กับคำกริยาหลายอย่างนะคะ ข้อที่1 눈치가 없어요 없어요 ไม่มีเนาะคุยกับเพื่อนคนไทยเขาสอนไม่รู้จักกาลเทศะหรือเปล่านะคะ ถ้าพูดว่าไม่รู้จักกาลเทศะก็เกี่ยวกับช่วงเวลาหรือสถานที่ไม่เหมาะใช่ไหมคะ ก็ได้ค่ะ แต่นอกจากนี้ยังมีอีกคนที่ไม่มีความสามารถคิดอารมณ์ของคนอื่นหรือรับรู้ช้ามาก 허니비는 눈치가 없어 ยกเว้นฮันนี่บีทุกคนรู้เรื่องแต่ฮันนี่บีไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ก็ได้ มันคล้ายๆกับคนช้าหรือคนโง่ส่วนใหญ่ใช้ด้านลบนะคะคำตรงคำนี้ใช้กับ 있어요 มี 눈치가 있어요 แต่ส่วนใหญ่เราใช้คำว่าเร็วแล้วก็ 눈치가 빨라요 허니비는 눈치가 엄청 빨라요 คนนี้รับรู้เร็วมาก มองเสี้ยววินาทีแล้วก็รู้ไงเนาะต่อไป 눈치를 봐요 봐요 มาจากคำกริยา 보다 คือ มองดูในภาษาไทยน่าจะพูดว่ามองดูสิ่งหรือคนรอบตัวก็แคร์สายตาของคนอื่นนั่นเองค่ะ คนที่ไม่ว่าจะทำอะไรแคร์คนอื่น จะมองเราอย่างไรนะคะ ถ้าสมมติว่าทะเลาะกับแฟนแล้วช่วงนี้ผมต้องแคร์อารมณ์ของแฟนเป็นอย่างไรตลอดเวลานะคะ 저는 요즘 매일 여자친구 눈치를 봐요. 왜 이렇게 눈치를 봐? 왜 이렇게 눈치를 봐? อีกอย่างหนึ่งใช้คำกริยา 보이다 แปลว่าเห็นสถานการณ์ก็คล้ายๆกันนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าตอนนี้อยู่ในที่ทำงานเกือบถึงเวลากินข้าวกลางวันเพื่อนโทรมากินข้าวข้างนอกดีกว่ามาสิอยากไปแต่รู้สึกมันไม่ได้เพราะว่ากังวลว่าหัวหน้ากับเพื่อนทำงานจะคิดอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆไปได้แต่ไม่รู้วัฒนธรรมที่เกาหลีมันคนละบริษัทมันไม่เหมือนกันนะคะบางทีต้องกินข้าวในกลุ่ม눈치가 보여서 나갈 수가 없어. 눈치가 보여서 나갈 수가 없어. ถ้าแปลตรงๆก็มองเห็นรอบๆตัวแล้วไม่สามารถออกไปได้นั่นเองค่ะไม่แน่ใจคนไทยพูดว่าอย่างไรเพื่อนจะบอกว่า눈치 보지 마, 눈치 보지 말고 나와 มาเลยไม่ต้องสนใจ ต่อไปใช้คำกริยาให้눈치를 줘요 มันแปลว่าสะกิดยกตัวอย่างเช่นฮอนนี่บีกับเพื่อนไปหาบ้านเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะแต่เจอเขาอยู่กับแฟนฮอนนี่บีคิดว่าเอ้ยจังหวะไม่โอเคเนาะแล้วก็บอกเพื่อนว่าไปเถอะไปเถอะสถานการณ์นี้เราพูดว่า친구한테 눈치를 줬어요. 친구한테 가자고 눈치를 줬어요. มันแปลว่าฉันสะกิดเพื่อนว่าไปเถอะแต่เพื่อน왜 자꾸 눈치를 줘? ทำไมเราต้องแคร์วะเพื่อนคนนี้눈치가 있어요? 없어요? 눈치가 더럽게 없어. ใช้คำว่า더럽게ก็คือสกปรกประโยคสุดท้ายใช้คำกริยา채다 눈치를 채요 ส่วนมากเราใช้รูปอดีต눈치를 챘어요 รู้ทันแล้วนะคะวันนี้วันเกิดของฮอนนี่บียกเว้นฮอนนี่บีเพื่อนทุกคนกำลังเตรียมปาร์ตี้นะคะแต่ฮอนนี่บีรู้ทันแล้ว얘들아 나 이미 눈치 다 챘어. 눈치 챘어. รู้ก่อนหน้านี้แล้วมีอะไรอีกไหมฮอนนี่บีคิดว่าในวัฒนธรรมเกาหลีเรื่องนุนชีเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะคนเกาหลีจะคิดว่ามนุษย์ต้องมีนุนชี사람은 눈치가 있어야 돼. ถ้าใครสนใจเกาหลีทุกคนควรรู้นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะขอบคุณที่ดูช่อง Honeybee นะคะบ๊ายบาย